รู้ข่าวร้อนดาราดังก่อนใครกับ เอส เอ็ม เอส ข่าวดารา New Plus ทดลองใช้ฟรี สิบห้า วัน สมัครง่ายๆเพียงกดดอกจัน สี่ สอง หก สี่ แปด สอง สาม สาม หนึ่ง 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 แล้วโทรออก
อาหารไทยสุดโปรดของเราคืออะไรเอ่ยอืม
หนูเป็นคนที่ชอบกินอะไรเผ็ดๆค่ะ
อืม
ชอบต้มยำกุ้ง ชอบส้มตำโอ้ยจริงๆหนูเลือกไม่ถูกค่ะชอบหลายอย่าง
อืม อืมอาหารที่กองเนี่ยถูกปากมาเวลาเราถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
ก็
อืม
ถูกปากค่ะ เพราะที่กองเขาก็จะมีทั้งอาหารเผ็ดทั้งอาหาร
อืม
มีหลายอย่างค่ะ
แล้วทำได้ไหมจ๊ะอาหารไทยถนัดไหมเอ่ย
ก็
อืม
พอทำได้ค่ะ แต่ไม่อร่อยเท่า
อืม
คนที่มีฝีมือ
เคยลองทำยังเอ่ยว่าเมนูไหนเมนูเด็ดสำหรับเราอ่ะจ๊ะอืม
อืม ก็ข้าวผัดค่ะง่ายๆยังพอกินได้
อืม อืมเคยทำให้ใครทานเป็นพิเศษหรือเปล่าเอ่ยข้าวผัดเนี้ย
พี่สาวค่ะก็อยู่บ้านถ้าถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่ก็จะทำอาหารกินกันเอง
อืม อืม พวกไอ้ส้มตำที่ว่าเนี่ยมันเผ็ดขนาดไหนเอ่ย
อืม โอเค ถ้ากินส้มตำก็จะกินประมาณสามเม็ด
อื
อืม
ม กินแบบได้ทุกชนิดเลยใช่ไหมส้มตำอะไรเงี้ย
อะไรนะคะ
ไม่ส้มตำนี้กินได้ทุกชนิดเลยป่ะเอ่ย
กินได้ค่ะ กินกินได้ทุกชนิด
อืม
แต่จะชอบตำปูที่สุด
อืม อืมคือสูตรสามเมตรนี่กินแล้วสวยเหมือนเราเลยไหมจ๊ะ
<laughs> แต่จริงๆส้มตำเป็นอาหารที่ดีสำหรับร่างกายนะคะ
อืม
เพราะมัน มีผักทั้งกุ้งมี
อืมมะละกออืมกินแล้วคือสามเม็ดคือเทคนิคสำหรับเรา
ทุกอย่างใช่ค่ะ <laughs> ก็ถ้าถ้าอยากลดน้ำหนักก็จะส้มตำ
อืมโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ